อี พี สองพันหกร้อยสามสิบสอง ข้อหารือภาษีอากรวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่อง ภาษีเงินได้นิติบุคคล กรณี การยกเว้นภาษีเงินได้สำหรับเงินได้ที่ได้จ่าย เพื่อการลงทุนในทรัพย์สิน ข้อหารือ บริษัทได้ใช้สิทธิยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล ตามส่วนเฉลี่ยของรายจ่าย ที่จ่ายเป็นเวลาห้ารอบระยะเวลาบัญชี เริ่มตั้งแต่รอบระยะเวลาบัญชีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับการลงทุนเครื่องมือ เพื่อใช้ผลิตรถยนต์ทั่วไปตามพระราชกฤษฎีกา ออกตามความในประมวลรัษฎากรเพื่อการยกเว้นรัษฎากร ฉบับที่ หกศูนย์สี่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และใช้สิทธิยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลตามส่วนเฉลี่ยของรายจ่ายที่จ่าย เป็นเวลาสี่รอบระยะเวลาบัญชี เริ่มตั้งแต่รอบระยะเวลาบัญชีปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับการลงทุนเครื่องจักร อุปกรณ์ เครื่องมือ และโปรแกรมคอมพิวเตอร์ เพื่อใช้ผลิตรถยนต์ทั่วไปตามพระราชกฤษฎีกา ฉบับที่ หกสี่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ต่อมาบริษัทได้รับอนุมัติบัตรส่งเสริมคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนสำหรับกิจการผลิตรถยนต์เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริษัทได้ลงทุนจัดหาทรัพย์สินอื่นๆ ทั้งในประเทศและจากต่างประเทศในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยในส่วนของทรัพย์สินประเภทเครื่องจักร ได้มีนำเข้าจากต่างประเทศ และเริ่มใช้สิทธิ์ยกเว้นอากรขาเข้า ตามที่ระบุในบัตรส่งเสริม เมื่อวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และได้เริ่มใช้งานพร้อมกับหักค่าเสื่อมราคาในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริษัทได้หารือดังนี้ ข้อ หนึ่ง ถ้าทรัพย์สินที่บริษัทได้ลงทุนจัดหา และ ได้ นำเงินได้ที่ได้จ่ายไปไปใช้สิทธิ์ยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล ตามพระราชกฤษฎีกาฉบับที่ หกศูนย์สี่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นเวลา ห้ารอบ ระยะเวลาบัญชี เริ่มตั้งแต่รอบ ระยะเวลาบัญชีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และในรอบ ระยะเวลาบัญชีต่อๆมา บริษัทได้นำทรัพย์สินดังกล่าวไปใช้ในกิจการ ที่ได้รับส่งเสริมการลงทุน ตามบัตรส่งเสริม จะถือว่าบริษัทปฏิบัติผิดเงื่อนไข และ ต้องนำเงินได้ที่ได้ใช้สิทธิ์ยกเว้นภาษีเงินได้ไปแล้วไปรวมเป็นรายได้ในการคำนวณกำไรสุทธิ เพื่อเสียภาษีเงินได้ ในรอบ ระยะเวลาบัญชี ที่ได้ ใช้สิทธิ์ไปแล้วหรือไม่อย่างไร ข้อ สอง กรณีทรัพย์สินที่บริษัทได้ลงทุนจัดหา และ ได้นำเงินได้ที่ได้จ่ายไป ไปใช้สิทธิ์ยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล ตาม พระราชกฤษฎีกา ฉบับที่ หกสี่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นเวลา สี่ รอบระยะเวลาบัญชี เริ่มตั้งแต่ รอบ ระยะเวลาบัญชีปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อมาในรอบระยะเวลาบัญชีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริษัท ไม่ได้ใช้สิทธิ์ยกเว้นภาษีเงินได้ตาม พระราชกฤษฎีกา ฉบับที่ หกสี่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่ได้นำทรัพย์สินนั้นไปใช้ในกิจการส่งเสริมการลงทุน ตามบัตรส่งเสริม จะถือว่าบริษัทปฏิบัติผิดเงื่อนไข และ ได้นำเงินได้ที่ได้ใช้สิทธิ์ ยกเว้นภาษีเงินได้ไปแล้วไปรวมเป็นรายได้ในการคำนวณกำไรสุทธิ เพื่อเสียภาษีเงินได้ในรอบระยะเวลาบัญชี ที่ได้ใช้สิทธิ์ไปแล้วหรือไม่อย่างไร ข้อ สาม กรณีบริษัทได้ลงทุนจัดหาทรัพย์สิน เพื่อใช้ในกิจการส่งเสริมการลงทุนตามบัตรส่งเสริม โดย ได้จ่ายรายจ่าย เพื่อการลงทุนไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สอง และได้เริ่มใช้สิทธิ์ยกเว้นอากรขาเข้า ตามบัตรส่งเสริม เมื่อวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริษัทจึงไม่อาจใช้สิทธิ์ยกเว้นภาษีเงินได้ตาม พระราชกฤษฎีกา ฉบับที่ หกศูนย์สี่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ พระราชกฤษฎีกาฉบับที่ หกเก้าศูนย์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ พระราชกฤษฎีกาฉบับที่ หกเก้าห้า พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ใช่หรือไม่อย่างไร ข้อ สี่ กรณีทรัพย์สินใด ที่ไม่ได้ใช้ในกระบวนการผลิตรถยนต์ทั่วไป ภายใต้การส่งเสริมการลงทุนตามบัตรส่งเสริม บริษัทสามารถนำรายจ่ายเพื่อการลงทุนในทรัพย์สินนั้นๆไปใช้สิทธิ์ยกเว้นภาษีเงินได้ ตาม พระราชกฤษฎีกาฉบับที่ หกสี่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้หรือไม่อย่างไร แนววินิจฉัย กรณีที่บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล ได้ใช้สิทธิ์ยกเว้นภาษีเงินได้ตาม พระราชกฤษฎีกา ฉบับที่ หกศูนย์สี่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และ พระราชกฤษฎีกาฉบับที่ หกสี่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วแต่กรณี และต่อมา ไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ใน พระราชกฤษฎีกา แต่ละฉบับในรอบระยะเวลาบัญชีใด ให้สิทธิ์ ที่จะได้รับยกเว้นภาษีเงินได้ สิ้นสุดลงนั้น การ ไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ จะต้องกระทำในรอบระยะเวลาบัญชีที่ประกาศ อธิบดีกรมสรรพากรที่เกี่ยวข้อง กำหนดให้นำเงินได้ที่ได้จ่ายไป เพื่อการลงทุนในทรัพย์สินไปใช้สิทธิ์ยกเว้นภาษีเงินได้ โดยให้ยกเว้นตามส่วนเฉลี่ย เป็นจำนวนเท่ากันของจำนวนเงิน ได้ที่ได้ รับยกเว้นตามจำนวนรอบระยะเวลาบัญชีที่กำหนดของทรัพย์สิน แต่ละประเภทและ ต่อเนื่องกัน และให้เริ่มใช้สิทธิ์ตั้งแต่รอบระยะเวลาบัญชี ที่เริ่มต้น หักค่าสึกหรอ และค่าเสื่อมราคาของทรัพย์สินดังนี้ ข้อ หนึ่ง กรณีที่บริษัทได้นำเงินได้ที่ได้จ่ายไปจริงเพื่อการลงทุนในทรัพย์สิน ประเภทที่กำหนดให้ใช้สิทธิ์ยกเว้นตามส่วนเฉลี่ย เป็นจำนวนเท่ากันของจำนวนเงินได้ เป็นเวลาห้ารอบระยะเวลาบัญชี ตาม พระราชกฤษฎีกาฉบับที่ หกศูนย์สี่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประกอบข้อ สาม ของประกาศอธิบดีกรมสรรพากร เกี่ยวกับภาษีเงินได้ฉบับที่ สองหกหก เรื่องกำหนดหลักเกณฑ์ วิธีการและเงื่อนไข การยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล สำหรับเงินได้ที่ได้จ่ายเพื่อการลงทุน หรือการต่อเติมเปลี่ยนแปลง ขยายออก หรือทำให้ดีขึ้นซึ่งทรัพย์สิน แต่ไม่ใช่เป็นการซ่อมแซมให้คงสภาพเดิม ตามมาตรา หกสิบห้า ตรี อนุ ห้า แห่งประมวลรัษฎากร ลงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เริ่มตั้งแต่รอบระยะเวลาบัญชีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริษัทได้รับบัตรส่งเสริม โดยได้รับยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล เป็นเวลา สาม ปี นับจากวันที่มีรายได้ ภายหลังได้รับบัตรส่งเสริม คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป บริษัทจึงยังคงได้สิทธิ์ยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล ตามพระราชกฤษฎีกา ฉบับที่ หกศูนย์สี่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ข้อ สอง กรณีที่บริษัทได้ลงทุนทรัพย์สินประเภทเครื่องจักร อุปกรณ์ เครื่องมือ และโปรแกรมคอมพิวเตอร์ และได้นำเงินได้ที่ได้จ่ายไป ไปใช้สิทธิ์ยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล ตามพระราชกฤษฎีกาฉบับที่ หกสี่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ต่อเนื่องแล้ว แต่ยังไม่ครบตามจำนวนรอบระยะเวลาบัญชีที่กำหนดไว้สำหรับทรัพย์สินแต่ละประเภท ตามมาตรา หก แห่งพระราชกฤษฎีกาฉบับที่ หกสี่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกอบข้อ สี่ ของประกาศอธิบดีกรมสรรพากรเกี่ยวกับภาษีเงินได้ ฉบับที่ สามศูนย์สี่ ลงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ และบริษัทได้นำทรัพย์สินต่างๆดังกล่าวไปใช้ในกิจการที่ได้รับยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล ตามบัตรส่งเสริมในรอบระยะเวลาบัญชีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถือว่าบริษัทไม่ได้ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ในมาตรา สี่ อนุ ห้า แห่งพระราชกฤษฎีกา ฉบับที่ หกสี่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ นอก ระยะเวลาบัญชี ที่ได้นำทรัพย์สินไปใช้ในกิจการที่ได้รับยกเว้นภาษีเงินได้ ตามกฎหมาย ว่าด้วยการส่งเสริมการลงทุน สิทธิ ที่จะได้รับยกเว้นภาษีเงินได้ตาม พระราชกฤษฎีกา จึงสิ้นสุดลง บริษัทจะต้องนำเงินได้ที่ได้ใช้สิทธิ์ยกเว้นภาษีเงินได้ไปแล้วไปรวมเป็นรายได้ในการคำนวณกำไรสุทธิ เพื่อเสียภาษีเงินได้ในรอบ ระยะเวลาบัญชีที่ได้สิทธิ์ที่ได้ใช้สิทธินั้นตามมาตราเจ็ด แห่ง พระราชกฤษฎีกาฉบับที่ หกสี่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ข้อ สาม กรณีที่บริษัทซื้อ และนำเข้าเครื่องจักร จากต่างประเทศ เมื่อวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากไม่ปรากฏว่าเครื่องจักรดังกล่าว เกิดจากสัญญา ใบสั่งซื้อ ใบสั่งจ้าง หรือข้อตกลงในลักษณะทำนองเดียวกัน ที่ได้กระทำตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ บริษัทไม่สามารถนำรายจ่ายที่ได้ จ่ายไป เพื่อซื้อเครื่องจักรดังกล่าวไปใช้สิทธิยกเว้นภาษีเงินได้ตาม พระราชกฤษฎีกา ฉบับที่ หกสี่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ และเนื่องจากเครื่องจักรดังกล่าว บริษัทได้จัดหา มาตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ตามบัตรส่งเสริม เพื่อใช้ในกิจการที่ได้รับ ส่งเสริมการลงทุน บริษัทจึงไม่สามารถใช้สิทธิยกเว้นภาษีเงินได้ตาม พระราชกฤษฎีกา ฉบับที่ หกเก้าศูนย์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ และ พระราชกฤษฎีกาฉบับที่ หกเก้าห้า พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อ สี่ กรณีทรัพย์สินที่บริษัท ไม่ได้ใช้ในกิจการ ที่ได้รับยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล ตามบัตรส่งเสริม บริษัทสามารถนำทรัพย์สินดังกล่าวไปใช้สิทธิยกเว้นภาษีเงินได้ตาม พระราชกฤษฎีกา ฉบับที่ หกสี่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ หากเข้าหลักเกณฑ์ตามที่กำหนดไว้ใน พระราชกฤษฎีกาฉบับดังกล่าว ประกอบกับ ประกาศอธิบดีกรมสรรพากร เกี่ยวกับภาษีเงินได้ ฉบับที่ สามศูนย์สี่ ลงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ